ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรื่องเล่านิทานบายพี่ดักนะครับนำพาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ มาพบเรื่องราวของชายแก่ ผู้ได้เมียเด็กนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับฟังกันเลยนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับยังมีชายแก่คนหนึ่งชื่อว่าตาแมนนะครับ ตาแมนเป็นพ่อม่ายลูกติดนะครับ ซึ่งเมียของแกเนี่ยได้ตายไปหลายปีแล้วนะครับ จึงทำให้ตาแมนเนี่ยเกิดความอ้างว้าง โดดเดี่ยวเดียวดาย และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ตาแมน ต้องกินเหล้าทุกวันนะครับ เพื่อที่จะลืมเรื่องราว ต่างๆที่ปวดร้าว เข้ามาในสมองของตาแมน เอาง่ายๆก็คือตาแมนเนี่ยคิดถึงเมียเก่าของแกนั่นเองนะครับ วันวันหนึ่งนะครับ เขาได้แต่ตั้งจ้องมอง รูปถ่ายของภรรยาสุดที่รักของเขา และก็เพ้อรำพันพูดคนเดียว อยู่กับรูปถ่ายของผู้เป็นเมีย ตาแมนได้ทำแบบนี้ทุกวันเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง สุดาลูกสาวของตาแมน ได้พาหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งเข้ามาในบ้านของ ตาแมน เธอมีรูปร่าง อวบขาว สูงราวๆหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรหน้าตาจิ้มลิ้ม เรียกว่าสาวสวยเลยทีเดียวแหละนะครับ ว่าไปแล้วหน้าตาของเธอ ก็คล้ายๆกับเมียเก่าของตาแมนนั่นเองนะครับ แอนคือชื่อของเธอ แอนนี่พ่อของฉันเองนะ สุดาได้กล่าวแนะนำผู้เป็นพ่อ ให้เพื่อนของเธอได้รู้จัก สวัสดีค่ะคุณลุงหนูชื่อแอนนะคะเป็นเพื่อนกับสุดา วันนี้หนูจะมาขอนอนค้าง ที่บ้านของคุณลุงสักคืนได้ไหมคะ คือแอนจะพาสุดาไปเที่ยวพรุ่งนี้นะคะ เออ ก็ได้สิจ๊ะตามสบายเลยจ้ะแม่หนูขาดหรืออะไรก็บอกลุงได้นะจ๊ะหนูแอน ตาแมนได้จ้องมองหญิงสาวตาไม่กระพริบ พร้อมกับเอามือขยี้ตาตัวเอง ว่าเขากำลังได้ฝันไปหรือเปล่า เพราะหนูแอนคนนี้ เธอมีรูปร่างหน้าตา คล้ายๆกับเมียเก่าของแกนั่นเอง จึงไม่แปลกใจเลยที่ตาแมน จะตกหลุมรักหนูแอนเข้าอย่างจัง สุดาได้พูดขึ้นว่า พ่อ นี่พ่อเป็นอะไรไปหรือเปล่า ทำไมถึงจ้องเพื่อนหนูขนาดนั้น เปล่าเปล่าจ้ะ พ่อแค่ใจลอยนึกถึงเรื่องบางเรื่องอยู่นะลูก พาเพื่อนไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมากินข้าวกันนะ เดี๋ยวพ่อจะโชว์ฝีมือเองวันนี้ แฮ่ ตาแมน เขาดีใจมาก และจินตนาการไปต่างๆนานา เสมือนว่าเมียของเขาได้กลับมาหาเขานั่นเอง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตาแมนได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เรียกได้ว่าหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวแหละ ตาแมนจากที่เคยปล่อยตัวซกมกมานานแสนนาน เขากลับมาดูแลตัวเอง เลิกกินเหล้าเมายา แต่งตัวหล่อทุกวัน สะอาดสะอ้าน ขึ้นเป็นกองต่างจากเมื่อก่อน แอนได้แวะเวียนมาที่บ้านเขาเป็นประจำ จนวันหนึ่งความสนิทสนมของตาแมนและหนูแอนดูเหมือนจะเลยเถิดขึ้นทุกวัน แอนรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ได้อยู่ใกล้ตาแมน อาจเป็นเพราะว่าพ่อของแอนได้ตายจากโลกนี้ไปนานแล้วก็ได้ ฝ่ายตาแมนเองก็ขาดความอบอุ่นทางใจ ตั้งแต่เมียของเขาได้ตายจากโลกนี้ไปเหมือนกัน เขาสองคนมีความคล้ายคลึงกันในเรื่องความเหงา ตาแมนเป็นผู้ชายโรแมนติก พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ดูสุภาพและนุ่มนวล ด้วยเหตุนี้เอง แอนจึงตกหลุมรักพ่อของเพื่อนเข้าอย่างจัง ตาแมนเองก็รักหนูแอน เพราะหน้าตาหนูแอนคล้ายกับเมียเก่าของแกนั่นเอง แอนจ๊ะ วันนี้ลุงจะพาหนูไปเที่ยวห้าง หนูจะขัดข้องหรือเปล่าจ๊ะ แอนตอบไปว่า อืม ก็ได้ค่ะ แอนว่าจะไปซื้อรองเท้าอยู่พอดีค่ะคุณลุง เออ ถ้างั้นก็ดีเลยจ้ะ เรารีบไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อืม เดี๋ยวหนูไปบอกสุดาก่อนนะคะคุณลุง ชวนสุดาไปด้วยค่ะ สุดา สุดา ไปที่ห้างกันปะ คุณลุงเขาให้มาชวนเธอน่ะ สุดาได้เอ่ยขึ้นว่า อืม วันนี้เลยเหรอ เรามีปจดนะจ๊ะ เหมือนจะเป็นไข้ เธอไปกับพ่อแหละ เราอยากนอนพัก แอนตอบไปว่า อืมอืมแอนก็ได้ เดี๋ยวเราไปกับคุณลุงสองคนก็ได้ ปะคุณลุงเราไปกันเถอะ สุดาเขาไม่สบายนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากนอนพักนะคะ ครับผม งั้นเราเอ่อไปกันก่อนนะจ๊ะ ปล่อยให้เขาพักผ่อนเถอะ แหม แต่แม่นี่ทำเสียงหล่อเลยเชียวนะ <laughs> เอ่อ พี่เออลุงแหม ว่าจะบอกให้เรียกพี่ก็เกรงใจ เออลุง จะจีบหนูได้สะดวกขึ้นนะจ๊ะ <laughs> แอนหน้าแดงเขินอายขึ้นมาทันทีที่ได้ยินตาแมนพูดออกมาแบบนั้น หญิงสาววัยยี่สิบเจ็ดหน้าแดงระเรื่อเหมือนมะละกอสุกยังไงอย่างนั้น ฝ่ายตาแมนก็ได้ทีหยอดคำหวานใส่หญิงสาวขาวรูป และแล้วทั้งสองคน ก็ได้ไปสานสัมพันธ์กันต่อที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เวลาผ่านไปจนถึงสามทุ่มพวกเขาจึงได้ออกมาจากห้าง และแล้วในคืนนั้นเอง เขาทั้งสองคนจึงตกเป็นของกันและกัน ฝ่ายตาแมนเขามีความสุขมากที่ได้แอนมาเป็นเมีย ด้วยหน้าตาของแอนมีความระม้ายคล้ายคลึงกับเมียเก่าของแกนั่นเอง เขาทั้งสองคนได้เติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปกันและกัน คนหนึ่งก็พ่อตาย อีกคนหนึ่งเมียรักได้ตายจากไป แอนและตาแมนทั้งคู่โคจรมาพบกันโดยบังเอิญ หรืออาจจะเป็นพรหมลิขิตที่ได้ขีดเขียนให้พวกเขาได้มาครองรักกัน ซึ่งเป็นรักที่ต่างวัยแต่หัวใจเดียวกันนั่นเอง ถ้าจะพูดถึงเรื่องของหลักธรรมะ ก็อาจจะเป็นเพราะบุญวาสนาที่เขาทั้งคู่ ได้เคยทำบุญร่วมกันมาในชาติปางก่อนนั่นเอง จบบริบูรณ์จากปลายปากกาของพี่ดักเล่าเรื่องนิทาน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เรื่องราวของตาแมนได้เมียสาวรุ่นลูก แหมตาแมนนี่โชคดีจริงๆเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กระผมด้วยนะครับ บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ